นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สารนังคาชามีธรรมังสารนังคาชามีสังขังสารนังคาชามีท <worldview> ุติยามปีพุทธังสารนังคาชามีทุติยามปีธรรมังสารนังคาชามีทุติยามปีสังข้างสารนัง